สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้ก็เป็นภารกิจที่2นะครับที่พวกเรานะครับได้มาทำให้กับวัดคำประมงนะครับอรคยสาร ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสมุนไพรหัวร้อยรูนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีการค้นคว้าวิจัยนะครับ แล้วก็พบว่าเป็นสมุนไพร ที่เหมาะนะครับกับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากภาควิชา วิศวกรรมชลประทานนะครับ ที่ได้จัดให้มีคณะมาติดตั้งระบบเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อจะมาประกอบนะครับกับการให้น้ำอัจฉริยะนะครับ พืชก็ต้องมีการควบคุมในเรื่องของความชื้น การให้น้ำนะครับ ให้ถูกจริตกับต้นพืชนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าวันนี้ทางภาควิชาวิศวกรรมชลประทานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาเขตกำแพงแสนนั้นนะครับ ได้มีเจ้าหน้าที่ที่จะมารับผิดชอบในการติดตั้งนะครับ เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ตอนนี้แนะนำนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิ ภาควิชาวิศวกรรมชลประทานครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
แล้วก็ทางซ้ายของผมนะครับ ก็คือคุณบุญมานะครับ ก็จะมา
คุณไพศาล
ประทานโทษครับ โอ้โห วันนี้รายการสดพี่ <laughs> ก็มีน้องไพศาลนะครับ ก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของ การติดตั้งนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อมโยงระบบของ IoT นะครับ ที่เป็น Internet of Things นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าระบบนะครับที่วันนี้ติดตั้งแล้วก็ยังไม่เสร็จทั้งหมด แต่ว่าตัวหลักๆนะครับที่เป็น device นะครับ ติดตั้งนั้นเราได้ติดตั้งแล้ว แต่ว่าเราจะไปดูว่ามันทำงานอย่างไร และเราจะ มา ใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ในการวางแผนในการให้น้ำนะครับ ที่มีความแม่นยำนะครับ ที่เรียกว่าprecision แล้วก็มีความนิ่งมี consistency นะครับ อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูดีไหมครับพี่
ครับผมครับครับผมครับ
ครับเดี๋ยวไปนะครับ
ไปตรงนู้นเลย
ครับเชิญครับพี่นำเลยครับผม
ครับผมครับผมครับ
ช้าๆน้องตามไม่ทันก็
ได้ได้ครับ
ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยครับ ตรงหัวร้อยรู เราเลือกที่หัวร้อยรูอุ้มผางหรือสตูลครับเนี่ย
ที่สตูลครับ
พันสตูลนะครับ
ครับผม
ที่เห็นอยู่นี้คืออะไรครับพี่
นี่คือหัวไร่รูนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วหัวไร่รูก็จะมีลักษณะของดินที่เหมาะสมที่ทำให้หัวไร่รูนี้เจริญเติบโต แต่นี้เวลาให้น้ำไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะมีความชื้นอยู่ในดินอยู่ พอมีความชื้นอยู่ในดินเนี่ยเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเนี้ย มันเหมาะสมไม่เหมาะสม เราถึงมีตัวเครื่องมือตัวหนึ่งตัวนี้เรียกว่าเครื่องมือวัดแรงดึงความชื้นในดินที่จะบอกว่า ต้นหัวไร้รูเนี่ยจะดูดน้ำขึ้นไปเนี่ยใช้ได้ยากหรือง่าย เราจะเห็นว่าถ้าอยู่ที่เลขศูนย์ตรงนี้นะฮะที่อยู่เลขศูนย์ตรงเนี้ยแสดงว่าความชื้นตรงเนี้ยสูงพืช หรือหัวไร้รูเนี่ยดึงดูดไปใช้ได้ง่ายแต่ถ้าตรงนี้ขึ้นมาที่เลข30ปุ๊บเนี่ย มันก็จะบอกว่าความชื้นในดินเนี่ยแห้งแล้วแรงดึงสูงมากอันนี้ก็ถึงเวลาการให้น้ำแล้วเพราะฉะนั้นตัวเครื่องมือตัวเนี้ยจะเป็นตัวแรกที่บอกว่า เป็นตัววัดว่าเมื่อทุกวันเนี่ยเราให้น้ำอยู่แล้วตัวนี้จะเป็นตัวตรวจวัดหรือเชื่อมโยงว่า ลักษณะที่เขาเจริญเติบโตเนี่ยมันเหมาะสมอย่างไรเพื่อไปใช้ออกแบบในการให้น้ำแบบอัตโนมัติ
ครับตรงนี้ก็คือ
โอมิเตอร์ครับ
tensiometer นะครับ เอาให้พอเห็นภาพนี้นะครับเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึง tensiometer คืออะไร
มาจาก คือ tension
tension คือแรงดึง
แรงดึงบวกกับมิเตอร์ก็เป็น
ครับผม
tensiometer สองตัวครับ
อ๋อครับอ๋อครับผมครับ
ครับตรงนี้ครับผมครับ
ครับ เมื่อกี้ที่พี่อธิบายมันง่ายกว่านี้นิดนึงอะพี่ที่ว่าพี่ดึงอะไรของพี่ดึงลึกดึงสูงกับรากพืชยังไงครับตัวนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งครับ
งั้นไปดูกันครับผม
ครับผมครับ
ก็เป็น เฟสแรกนะครับของหัวร้อยรูของวัดคำประมงมีการวิจัยมาเกือบ10 ปีแล้วครับที่นี่ ก็ประสบความสำเร็จนะครับในการขยายพันธุ์แต่เรามาเติมเต็มนะครับด้วยการให้น้ำอัจฉริยะนะครับ จากภาควิชาวิศวกรรมชลประทานนะครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยว
ครับ
มาดูนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อันนี้นะฮะ
เป็นตัวที่2ครับผม
อันนี้เป็นหัวร้อยรูพันมาจากกัมพูชา นะฮะอันนี้กัมพูชาทีนี้เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย เราก็ติดตัว วัดแรงดึงความชื้นเหมือนตัวเมื่อกี้ไปเลย แต่ตรงเนี้ยเรา ไม่ได้ให้น้ำ นะจะเห็นว่าแรงดึงความชื้นขึ้นมาที่เลข10ใช่ไหมที่เลข10นะตรงนี้ขึ้นมาเลข10แต่นี้เลข10เนี่ย เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นในดินเป็นเท่าไหร่ถูกไหมเราก็มีตัวเนี้ยตัววัดตัวนี้เราเรียกว่าตัววัด
ครับ
เปอร์เซ็นต์ความชื้นในดิน ใช่ไหมฮะพอไอ้เปอร์เซ็นต์ความชื้นในดินนี้มันก็จะบอกเลย 90% อันนี้นะอันนี้ก็มาปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยจะทำงานแบบ real time โดยแสดงผลเนี่ยทุก30นาทีเลยเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ตรงนี้ไปเราก็เห็นตรงนี้นะเสียบลงไปอย่างนี้
ครับ
พอเสียบตรงนี้เวลาสมมติ16โมงตรงนี้เลย5โมง พอ5:30ก็จะทำงาน5:30ก็จะส่งเลยว่าตรงเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ความชื้นเท่าไหร่แล้วก็มีแรงดึงความชื้นเท่าไหร่ใช่ไหมเพื่อนำตัวเนี้ย ไปใช้ในการออกแบบว่าแรงดึงความชื้นหรือเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่อันนี้เห็นภาพชัดไหมครับตรงนี้
ครับ
นะอันนี้ให้ดูทีว่ามันจะเป็นตัว สามเม็ดเป็นเหล็กถูกไหม
ครับ
แต่ว่าเจ็ดถ้าหมายความว่าถ้าตัวเนี้ย แรงดึงหรือว่าตัว อิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งเข้าไปผ่านได้ถูกไหมเปอร์เซ็นต์ความชื้นก็จะสูง
ครับ
แต่ถ้าไม่แห้งก็จะต่ำลงก็เป็นตัว calibrate ไปใช้กับ
ครับ ครับ
ในตัวอันนี้
แล้วก็ตัวนี้ก็สัญญาณจะส่งขึ้นคลาวด์ถูกไหมครับตัวนี้ครับ
ครับครับผมครับ
ครับ
ครับ
ได้มา2ตัวแล้วพี่
สองตัวนะเหลืออีกสามตัวอีกสามตัวอีกสามตัวครับสามตัวตรงนี้นะฮะ
อ่า เราไปดูกันอีกครับพี่ไปครับ
ตัวนี้จะมาส่องที่ตรงนี้ครับ ตัวเนี้ย ครับตรงนี้ที่อยู่ข้างบนนี้ฮะตรงนี้ที่ภาพนี้ครับตรงนี้ครับผมติดกันข้างบนนะฮะตรงนี้
อ๋อตรงนี้ติดตั้งไว้ข้างบนแล้วนะครับผม
เราก็บอกว่าวันเนี้ย ถ้าหัวร้อยรูนะ
ดู
หัวร้อยรูพวกนี้ที่จะโตได้นี่นะ มันก็เหมือนว่าต้องสังเคราะห์แสงถูกไหมฮะสังเคราะห์แสงก็จะมีตัวที่ข้องเนี่ยประมาณ3ตัว ตัวที่1ก็คือความชื้นในอากาศเนี่ยแห้งหรือว่าเปียกนะฮะแห้งหรือเปียก
เดี๋ยวเห็นตัวนู้น
นะครับ ตัวต่อไปก็คือ อุณหภูมิ สูงหรือต่ำนะฮะต่อไปก็เป็นความเข้มของแสงนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย
ข้างหน้าเลย
เราก็จะจำลองของจริงว่าถ้าต้น หัวร้อยรูเนี่ยที่โตเสร็จแล้วเนี่ยอุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ที่ 28 องศาซี ถูกไหมความเข้มของแสงอยู่ประมาณสัก 70% อย่างนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวก็คือความชื้นในอากาศเนี่ยอยู่ประมาณสัก
ครับ
55 สิ่งที่เราจะข้อมูลไปออกแบบก็คือว่า 1 จะเป็นลักษณะที่ใช้เซ็นเซอร์ ที่เป็น smart หมายความว่าเครื่องจักรทำกับเครื่องจักร ยกตัวอย่างถ้าอุณหภูมิมันที่ 30 องศาซีเราต้องการที่ 25 เราก็จะสั่งปั๊มสเปรย์มาอุณหภูมิก็จะลดลงเลย
ครับ
นะแล้วก็ตัดไปซึ่งอันนี้ก็จะทำงานเรื่อยไปถ้าได้อย่างนี้เสร็จเราจะใช้เวลาในการเก็บข้อมูลเนี่ยประมาณ 3 เดือน หลังจาก 3 เดือนแล้วเนี่ยเราก็จะส่งข้อมูลเนี่ยให้ผู้ออกแบบเนี่ยเข้ามาที่เกี่ยวข้องเนี่ยไประยะที่ 2 ต่อเราจะได้ความแม่นยำและความถูกต้องในการดูแลหัวไร่รูเนี่ยให้เป็นไปตามที่หลวงตาท่านตั้งจิตไว้ว่าจะให้มียาเนี่ยไว้สำหรับดูแลผู้ป่วยต่อไปครับผมครับ
งั้นเดี๋ยวไปดูต่อไหมครับพี่
มีนิดนึงฮะตอนนี้เชิญคุณเมตตาคุณแชมนี่เชี่ยวชาญเรื่อง IoT ก็เลยถามว่าข้อมูลที่ ผมอธิบายไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยประกอบด้วยแรงดึงความชื้นในดินแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์ความชื้นตัวความชื้นในอากาศถูกไหมแล้วก็ความชื้นสัมผัสอะไรพวกนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย เลยจากถามว่าพวกนี้ถ้าเราจะส่งให้กับผู้เกี่ยวข้องทราบเนี่ยเราจะทำยังไงแล้วถึงจะส่งให้ทุกคนได้รับทราบอย่างนี้ครับผม
โอเค ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับจากที่เราติดตั้งเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆนะครับ
เชิญครับ
ตามที่ท่านอาจารย์บุญมาเรียนมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาค่าต่างๆที่มีประโยชน์เหล่านี้ครับไปใช้ในการวิเคราะห์ผลต่อโดยการเอาข้อมูลต่างๆนะครับ เก็บขึ้นไปเก็บบนเซิร์ฟเวอร์นะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของทางวัดนะครับ ก็คือข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกส่งขึ้นไปบน cloud server นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลละกัน เราจะจัดเก็บทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะเก็บค่าต่างๆไว้นะครับตลอดทั้งวันเลยแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับจนค่าต่างๆที่เราสะสมมาปุ๊บเนี่ยเราเอาค่าต่างๆเหล่านี้ครับไปนั่งวิเคราะห์นะครับจะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆอะไรก็ได้เพื่อจะทำเป็นกราฟนะครับวิเคราะห์ผลออกมาว่าการเจริญเติบโตของเขาณหน้างานสภาพปัจจุบันเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี แสดงว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมกับเขาเราก็เอาค่าต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาดูนะครับว่าโอเค ถ้าอุณหภูมิเท่าไหร่เขาถึงดี ความชื้นเท่าไหร่นะครับความชื้นในดินค่าต่างๆ เหล่านี้เพื่อที่จะเอาค่าทั้งหมดเนี่ยครับ เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะเอา พืชตัวนี้ไปปลูกในสถานที่อื่นเราก็สามารถที่จะจำลองสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับ ที่เขาอยู่ที่นี่นะครับซึ่งเรามีข้อมูลเก็บเป็น database อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไป เลียนแบบแล้วก็สร้างโรงเรือนจำลองที่ไหนก็ได้นะครับเราสามารถจะจำลองได้แล้วขั้นตอนต่อไปคือตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเก็บข้อมูลถูกไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าต่อไปปุ๊บเนี่ยเรารู้สภาพแวดล้อมแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะเอาตัวควบคุมต่างๆเหล่านี้ครับมาควบคุมการจ่ายน้ำให้เขาได้ด้วยนะครับเพราะเรารู้แล้วว่าเขาต้องการความชื้นขนาดไหนต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่เราก็สามารถจะเอาข้อมูลต่างๆนี้เป็นเซตค่าไว้นะครับเราเอาไปปิดเปิดปั๊มเพื่อช่วยในการจ่ายน้ำควบคุมน้ำนะครับก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็ใช้แรงงานน้อยลงนะครับคนก็อาจจะไม่ต้องเข้ามาดูแลมากนักนะครับเพราะว่าให้ระบบเขาทำงานถัดไปนะครับก็โครงสร้างหลักๆประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวขอถามเพิ่มอีกนิดนะฮะ
ครับผม
ว่าในกรณีในช่วงแรกเนี่ยที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยก็อาจจะมีท่านอาจารย์มนตรีหรือหลวงตาทั้งหมดเนี่ยแล้วคุณพัฒน์อะไรเนี่ยรวมทั้งผมเกี่ยวข้องเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ
การถ่ายข้อมูลตรงเนี้ยเชื่อมโยงข้อมูลตรงเนี้ยจะให้ทุกท่านเนี่ยได้รับทราบตรงนี้เห็นด้วยนะมีวิธีการยังไงบ้างครับผม
โอเค โอเคครับตอนนี้คือข้อมูลนะครับเราก็จะเก็บบนเซิร์ฟเวอร์ของทางภาควิชาชลประทานนะครับของมหาลัยกำแพงแสนนะครับก็คือในส่วนของข้อมูลตรงนี้เราก็จะเอาตัว user password ให้นะครับส่งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเราสามารถจะล็อกอินเข้าไปดูค่านะครับที่เป็นตัว
อ่า
real time นี้ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ข้อมูลมันจะเป็นลักษณะของเป็นตารางนะครับเป็น table ซึ่งอาจจะก็จะดูค่อนข้างที่จะ ดูได้แหละแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยวผมก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาทำเป็นกราฟให้เห็นเลยเป็นกราฟเส้นเป็นกราฟแล้วก็เป็น
อืม
record ให้เห็นเลยนะครับว่าโอเคจะได้ดูง่ายขึ้นว่าอุณหภูมิแต่ละช่วงของวันหรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนมันมีค่าเป็นอย่างไรบ้างจะดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรามีข้อมูลฐานข้อมูลก่อนจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เรายังขาดข้อมูลส่วนนี้อยู่
ครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณไพศาลครับก็เรามีอุปกรณ์อีก2ตัวใช่ไหมครับพี่ที่จะติดตั้งได้ครบแล้ว
ครบแล้วครับผมติดครับผม
ครบแล้วทีนี้เราไปดูตู้ control นิดนึงนะครับ
ได้คุณไปสารพาไปที่ต้นทุนต้นทุนครับ
นิดนึงนะครับ คุณไพศาลเชิญนะเราไปดูตู้ control กัน เป็นสั้นๆนะครับจะเห็นว่าระบบทั้งหมดนะครับก็ต้องมีที่ control นะครับ control ถ้าเป็นไฟฟ้านะครับก็เหมือนตู้ MDB แหละครับควบคุมวงจรนะครับ
คุณไปสารช่วยชี้หน่อยว่ามีอะไรบ้างครับตรงนี้
ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ
ชี้เลยครับชี้เลยครับ
อ่า
ผมก็ในส่วนของตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้ที่รับค่าเซ็นเซอร์นะครับรับค่าข้อมูลต่างๆจากเซ็นเซอร์แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะส่งค่าขึ้น Cloud Server นั่นหมายความว่าจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเราก็จะมีการเชื่อมต่อจากบอร์ดตัวนี้ครับซึ่งก็จะมีหลักๆก็คือมีภาคจ่ายไฟนะครับแล้วก็มีตัวบอร์ด control ตัวนี้นะครับก็จะอ่านค่าซึ่ง
ครับ
ตรงนี้ก็เขียนโปรแกรมแล้วก็ให้มัน run ค่าทุก30นาทีอย่างที่บอกแต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนค่าได้ถ้าเราอยากคิดว่า30นาทีมันห่างไปอาจจะลดเหลือ15นาที
ครับ
ลดเหลือ1นาทีก็แล้วแต่เรานะครับสามารถที่จะ ส่งข้อมูลได้ซึ่งผมทำเขียนโปรแกรมแบบเป็น OTA คือถ้าอยากแก้ไขอะไรก็อัปเดตผ่าน OTA ได้คือไม่ต้องเข้ามาที่หน้างานแล้วผมก็นั่งที่บ้านแล้วก็
โอเค
แก้โปรแกรมได้เลยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค ครับครับครับ
คราวนี้ก็จะรับ Wi-Fi จากของตอนนี้ใช้ของนี่อยู่นะครับผมก็ตอนนี้กำลังติดตั้งตัวสายไฟเพื่อจะต่อ
ครับ
test ระบบนะครับ
ครับ
แล้วก็
ก็จะประมาณนี้
ตัวสุดท้ายนะที่เกี่ยวข้องคุณไปสารอธิบายตรงนี้ทีนะฮะตัวนี้ที่เอาไว้ตรงไหนนะ
โอเค โอเค อันนี้ก็ จะ
พี่อุบไว้เนี่ย
อันนี้ก็จะติดตั้งกล้องด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้ข้อมูลเราจะมีข้อมูลในส่วนของ การดึงข้อมูลมาแล้วแต่ว่าเราอยากจะเห็นสภาพหน้างานด้วยนะครับเพื่อจะเอามาประกอบกันให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเนื่องจากว่าเราอยู่กันไกลนะครับจากนครปฐมมาที่นี่ค่อนข้างไกลก็เลยจะมีตัวแทนของเราอยู่ที่นี่ด้วยก็จะสามารถที่จะดูความเคลื่อนไหวในแปลงนะครับสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์ได้ว่าตอนนี้ความชื้นมันสูงขึ้นอ๋อเพราะมีการเปิดน้ำมานะครับมีการให้น้ำนะครับหรือว่าสภาพหน้างานมีการฝนตกเราถึงรู้โอเคมันมีความชื้นที่สูงขึ้นนะครับซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับเราก็จะมาใช้ประกอบกันแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายก็จะนำไปสู่การเอามาวิเคราะห์แล้วก็ให้ระบบมันทำงานได้เองจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้เราต้องการข้อมูลตรงนี้ส่วนนี้ก่อน
ครับ ครับครับเดี๋ยวเรามายืนปิดรายการกันตรงนี้หล่อๆกัน
ครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับมาครับ ครับก็พอจะเห็นภาพรวมๆนะครับผมก็จะสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆนั้นนะครับถ้าเหมือนเราไปหาหมอนี่นะครับก็มี ประหลอดนะครับมีวัดตัวหัวจงหัวใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ
หัวใจวัดความดัน
แล้วก็ส่วนที่มี CCTV เนี่ยนะครับก็เป็นการดูทางกายภาพนะครับซึมไหมนะครับหรือว่าตาลอยไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ง่ายๆนะครับแต่ประเด็นจริงๆก็คือว่าเมื่อกี้นะครับถ้าท่านติดตามรายการของเรานะครับเรามี telemed นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับก็เป็นการที่ มีการจับตาดูนะครับจากทางไกลโดยใช้ IoT นะครับหรือที่เรียกว่า Internet of Things นะครับทีนี้ เนื่องจากรายการนะครับของเราจะหมดเวลานะครับผมขอสรุปเลยนะพี่นะ
ครับ
ก็คือว่าเดี๋ยวนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น Smart Farming ผู้ที่จะมาทำการ ติดตามข้อมูลนะครับ เราจะอยู่ที่กำแพงแสนนะครับก็เป็นรีโมทคล้ายๆ tele นะครับก็เป็น tele farming แหละครับ
อืม
แล้วทางพี่บุญมาเองนะครับก็ตอนนี้ก็จะมาใช้เวลาดูประมาณ3เดือนนะครับเพื่อดูจริต ของ ตัวหัวไร้รูว่าเขาชอบอะไรนะครับชอบการให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับหรือแบบสเปรย์หรือแบบ drip นะครับ ให้เหมาะสมนะครับกับชีวิตของเขาที่เคยอยู่ในป่านะครับเพราะเป็นตระกูลของกล้วยไม้ตระกูลของกระฝากนะครับ หลังจากนั้น3เดือนก็คงจะพอทราบจริตนิสัยปั๊บเนี่ยนะครับ หน้าที่ของพี่บุญมาก็คงจะต้องมาดูนะครับว่าถ้าจริตเขาอย่างนี้ เราจะเลือกให้วิธีให้น้ำแบบไหนนะครับที่เหมาะกับเขาเพราะว่าหัวไร้รูเท่าที่เราทราบนะครับเหมือนรายงานจากต่างประเทศเองเนี่ยก็เป็น ลักษณะที่ น้ำเนี่ยชุ่มไม่ได้เขาจะเน่าเพราะมันเหมือนกับ มันอยู่บนต้นไม้ถ้าฝนตกหนึ่งครั้งนะครับแป๊บเดียวเลยก็เดรนออกมันต้องชื้นแต่ไม่แฉะอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ต้องดูว่าเมื่อเราเอามาลงกระถางนะครับสภาวะเปลี่ยนไป มันอาจจะเป็นดริปอาจจะเป็นสเปรย์อาจจะเป็นสปริงเกอร์หรือเป็น combination นั้นก็คงจะต้องรอนะครับเดี๋ยวเรามารายงานอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นนะครับ
ครับผม
ก็ท้ายสุดนี้นะครับก็ คงจะเห็นนะครับว่าเราได้มาติดตั้งนะครับระบบที่ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ที่นี่หลังจากทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับเราก็จะไม่ทำอะไรแล้วพี่ เซ็นเซอร์รู้อะไร
อืม
สั่งปั๊มเปิดทำงานกับระบบที่เหมาะสมก็ให้ machine คุยกับ machine แล้วนะครับก็คร่าวๆนะครับคิดว่าคงเห็นภาพท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขอกันคนละนิดนะพี่ห้ามยาวนะ
ครับ
สรุปนิดนะครับ
ครับสรุปแล้วตรงนี้นะฮะ
ของพี่มีไหมล่ะ
ครับสรุปว่าตรงนี้เราได้มา ทำในนามของภาควิชาวิศวกรรมชลประทานและก็เป็นในนามศิษย์เก่าเพื่อจะช่วยให้ต้นหัวร้อยรูเนี่ยมันเจริญเติบโตแล้วก็พอเพียงที่จะรักษา
ครับ ครับ
คนป่วยต่อไปตามแม่นยำ
แม่นยำ และนิ่ง
นิ่งครับ
นะครับก็เป็น
ครับ
precision agriculture นะครับการเกษตรแม่นยำนะครับครับผม
ครับ ครับครับ ครับผมครับครับ
น้องไพศาลครับ
ครับผม ครับในส่วนตัวก็ยินดีนะครับที่อาจจะได้นำความรู้ที่ได้ทำมาได้เรียนรู้มาเนี่ยมาใช้เกิดประโยชน์จริงๆจังๆกับ คนที่ป่วยหรือว่าคนที่ต้องการใช้ในส่วนนี้นะครับก็
ครับ
ถือว่าขอบคุณทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ ครับขอบคุณครับก็เช่นเดียวกันนะครับในที่สุดนี้นะครับก็ เราแสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าเรามีใจนะครับที่จะมาทำประโยชน์นะครับเราสามารถที่จะ อาสานะครับแล้วก็เอาความรู้องค์ความรู้ต่างๆนั้นมาเชื่อมโยงนะครับแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ มหาวิทยาลัยนะครับก็จะต้องเป็นทั้งคนที่จะมาเป็น innovator เป็น connector นะครับและสุดท้ายเรากำลังจะเปลี่ยนครับเราจะเป็น game changer นะครับก็ด้วยความร่วมมือนะครับของภาควิชาวิศวกรรมชลประทานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับนำทีมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิภาควิชาวิศวกรรมชลประทาน นะครับกับคุณไพศาลนะครับที่จะมา ช่วยนะครับให้ระบบทั้งหมดสมบูรณ์นะครับ งั้นเราลาท่านผู้ชมไปเลยครับครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดี